สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่บนสะพานลอยนะคะ ตรงนี้เราเดินมาบนสะพานลอยนะคะ นี่คือสะพานลอยแล้วก็ นี่คือทางด่วนค่ะ สะพานลอยอยู่ตรงนี้นะคะ สองข้างทางก็อาจจะเสียงรถดังนะคะ แล้วก็ นี่คือสะพานลอย ทางด่วนที่จะไป ออกนอกเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ อันนี้ออกไปได้หลายทิศหลายทางนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีรั้วกั้นเพื่อไม่ให้คนตกลงไปนะคะ เขาทำความปลอดภัยให้เราดีมาก และฝั่งนี้ก็ไปเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ฝั่งนี้ไปเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ เมืองสต็อกโฮล์มอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ เราขับรถแป๊บเดียวค่ะ ขึ้นทางด่วน ตรงนี้ทางด่วนขับ แปดสิบ นะคะ ขับไม่เกิน แปดสิบ แต่คนขับเกิน แปดสิบ และตรงนี้รถเยอะมาก รถจะเยอะมากค่ะ ตรงนี้จะไปไปสต็อกโฮล์ม ตรงนี้นะคะ และตรงนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับคนอพยพให้อยู่นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ ตรงนี้ ก็เป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับพวกอพยพให้อยู่นะคะ แล้วว่าอากาศวันนี้ อากาศวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ก็ เนี่ย เมฆฝนก็มาแล้ว ร้อนอบอ้าวมาก เป็นอาทิตย์แล้ว เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ร้อนอบอ้าวมาก เมฆฝนวันนี้เรามองไม่เห็นท้องฟ้าอันสวยงามอีกต่อไป ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพานลอยที่มีรั้วกั้นขอบชิด แน่นหนารับรองไม่ต้องกลัวตกลงไปนะคะ ตรงนี้เราก็เดินอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับให้พวกอพยพอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็น ธรรมชาติของป่าที่เขาขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครปลูก ไม่มีใครปลูกนะคะอันนี้ก็เป็นทางด่วน ทางด่วนอันนี้ก็สะพานลอยสำหรับผู้คนข้าม แล้วก็มีรั้วกั้นไม่ให้เด็กตกลงไปนะคะ ไม่ให้มี คนตกลงไปหรือผู้เคลื่อนไหวอะไรทั้งนั้นตกลงไปนะคะ ตรงนี้ เราก็จะเดินกลับไปที่ทำงานเรา นี่ก็คือทางด่วนออกต่างจังหวัดค่ะ ทางด่วนออกจังหวัดนี้นะคะ ก็สะพานลอยตรงนี้ นี่เราก็เห็นรถ ขนขยะ ขนไม้ขนก่อสร้างต่างๆ ตรงนี้นี่ออกต่างจังหวัดออกต่างจังหวัด นี่ก็เข้าเมืองสต็อกโฮล์ม ฝั่งขวาเข้าเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ฝั่งซ้ายออกต่างจังหวัด ก็เนี่ยกลางวันนี้ก็รถก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน รถก็เยอะนะคะ อืม ขับแปดสิบค่ะ แต่ขับเกินแปดสิบนะคะ กำหนดแปดสิบค่ะ แต่ว่าขับเกินแปดสิบนะคะ ทางด่วนค่ะ โอเคนะคะ เรามีรั้วกั้นขอบชิดค่ะทำไว้อย่างแน่นหนา ไม่ให้เด็กตกลงไป โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะคะ